เซอร์ไพรส์ค่ะที่รัก
ฮะ ฟอง
ฮัลโหลค่ะคุณแม่ วันนี้ออกเดทเป็นไงบ้างคะ
อ๋อ ดีมากเลยลูก แต่แม่รู้สึกง่วงนิดหน่อยอ่ะ เดี๋ยวแม่ทานขนมหวานเสร็จ แม่ก็จะกลับละ
ขนมหวาน
ฉันรักคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกคุณนี่คือคนที่โทรมาแจ้งความเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วคุณตำรวจจับผู้ชายคนนั้นได้ไหมคะ
จับกุมได้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็ยังได้หลักฐานจำนวนมากที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนี้ด้วย ยังไงขอขอบคุณพวกคุณสองคนมากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณตำรวจมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ ถึงได้มาหาพวกเราถึงที่บ้านเลย
เอ่อ คือว่าเมื่อคืนนี้อะค่ะ ฉันได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่า ผู้ชายคนนั้นเนี่ยหนีออกมาจากคุกแล้วนะคะ
แล้วคุณตำรวจรู้ไหมคะ ว่าเขาหนีไปที่ไหน
ตอนนี้ยังไม่ทราบเลยอะค่ะ ฉันก็เลยอยากจะมาแจ้งให้พวกคุณทราบเรื่องนี้ก่อน แล้วก็อยากจะเชิญไปที่เซฟเฮาส์ด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของคุณแม่
ไม่ ฉันไม่ไปอ่ะ ฉันไม่อยากมีจุดจบเดียวกันกับสามีฉัน และอีกอย่างหนึ่งพวกฉันก็ไม่ได้ผิด ทำไมฉันต้องถูกกักตัวด้วยอ่ะ
แม่คะ เดี๋ยวหนูคุยกับตำรวจให้เองนะคะ คุณตำรวจคะ คืองี้ค่ะ พอดีว่าเมื่อห้าปีที่แล้ว พ่อของฉันเขาเคยถูกตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีที่น้องสาวฉันหายตัวไปอะค่ะ และเขาก็ยังถูกส่งไปที่เซฟเฮาส์ของตำรวจด้วยค่ะ
แล้วยังไงต่อเหรอคะ
คือว่าพ่อของฉันเขาเครียดมาก เรื่องที่น้องสาวของฉันหายตัวไป เขาก็เลย เอาเป็นว่าพวกเราสองคนไม่ไปที่เซฟเฮาส์นะคะ
แต่ถ้าเกิดทำแบบนั้นเนี่ยแม่ของคุณจะไม่ปลอดภัยนะคะ
เรื่องนั้นคุณไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ฉันจะดูแลแม่ฉันเอง
คุณแน่ใจเหรอคะว่าจะดูแลได้อะ
แน่ใจค่ะ
ก็ได้ค่ะก็แล้วแต่พวกคุณแล้วกันยังไงเดี๋ยวฉันจะคอยมาตรวจตาแถวบ้านพวกคุณบ่อยๆแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่ แม่ไม่ต้องกลัวนะคะ รถตำรวจเต็มหน้าบ้านขนาดนี้ มันไม่กล้ามาหรอกค่ะ แม่รีบนอนเถอะนะคะ
คาร่า คาร่า ตื่นสิลูก คาร่า
เจอกันอีกแล้วนะ คนสวยของผม
นี่แกจะทำอะไรพวกฉัน
ผมก็แค่จะขอคุณแต่งงานก็แค่นั้น คุณจะตกใจไปทำไม
ฉันไม่มีวันแต่งงานกับคนอย่างแกหรอก
แม่ แม่ลูกเนี่ย เหมือนกันจริงๆเลย ทานกันก่อนสิจ้า
ขอบคุณมากเลยนะคะ อืม รสชาติอร่อยจังเลยค่ะ รสชาติเหมือนที่พ่อหนูชอบทำให้หนูทานเลยค่ะ
งั้นก็ทานเยอะๆนะจ๊ะ
ค่ะ นี่ นี่ นี่แกจะทำอะไรอ่ะ
แต่งงานกับผมนะ
ไม่อ่ะ ฉันไม่มีวันแต่งงานกับแกหรอกไอ้โรคจิต นี่แกปล่อยฉันอยู่นี้นะ ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันจะแจ้งตำรวจจับแก
งั้น เธอก็เตรียมตัวเข้ามาอยู่ในอัลบั้มของฉันเลยนะ ว่าไง คุณจะแต่งงานกับผมไหม หรือว่าคุณ อยากเข้าไปอยู่ในอัลบั้มของผม เหมือนกับลูกสาวของคุณดีล่ะ
หยุดนะ